มาดูต่อข้อสิบสามครับ เอ่อบางคนเห็นโจทย์ก็ ซิดแล้วนะครับ คือในเรื่องนี้นะครับน้องไม่ว่าจะยากยังไงก็ตามแต่นะครับหลักในการทำโจทย์เนี่ยยังเหมือนเดิมทุกข้อนะครับก็คือเขียนแรงแตกแรงแล้วก็ตั้งสมการคิดเลขนะครับทีนี้มันอาจจะต้องใช้พื้นฐานทางคณิตศาสตร์บ้างเช่นการหาค่ามุมอย่างข้อนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับก็บอกว่าเชือกเนี่ยสองเส้นยาว สอง แอล แล้วก็สองส่วนรูทสามทั้งหมดคูณ L นะครับ ผูกปลายทั้งสองของเชือกกับปลายไม้บรรทัดสองอันนะครับซึ่งยาว L ทีนี้มันควรจะต้องเป็นรูปที่ยาวเท่ากันแต่รูปที่ให้มามันไม่เท่ากันแต่จริงๆแล้วมันยาวเท่ากัน เอ่อเมื่อยึด ไม้บรรทัดทั้งสองให้อยู่ในสภาวะสมดุล ที หนึ่งและ ที สอง ของความตึงน่าจะมีให้หา ที หนึ่ง ที สอง มีค่าเท่าไหร่นะครับ คืออ่ะเขาบอกเชือกเนี่ยยาว L นะครับเชือกยาว L แล้วก็ผูกอันนี้ไว้ตรงกลางก็คือเอ่อแสดงว่าด้านหนึ่งเนี่ยก็คือด้านละ L ส่วนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เขาบอกว่าเชือกยาวเท่าไหร่นะ ยาว สอง แอล สอง แอล คือ แบ่งครึ่งก็ด้านละ L นะครับ ส่วนอันเนี้ยนะครับเชือกเนี่ยทั้งหมดเนี่ยยาว สองส่วนรูทสาม L หารครึ่งก็คือส่วนสองก็เหลือ L ส่วนรูทสามกับ L ส่วนรูทสามอ่ะเริ่มอย่างนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะหามุมนะครับ เชือก เวลาผูกตรงกลางเนี่ยนะครับเส้นเนี่ยสองเส้นเนี่ยก็คือจะแบ่งครึ่งพอดีแบ่งครึ่งพอดีแสดงว่ามุมนี้กับมุมนี้ก็ต้องเท่ากันนะครับ รูปมันก็จะสมมาตรเดี๋ยว วิธีการจะหามุมได้เนี่ยนะครับต้องทำให้มันเป็นสามเหลี่ยม มุมฉากซะก่อนนะครับคือเราก็ลากเส้นนี้ขึ้นมานะครับนี่ เดี๋ยวพี่จะหามุมนี้มุมเซตานะครับ ถ้าดูจากสามเหลี่ยมแล้วเนี่ยเราพบว่านะครับ ด้านนี้ยาว L ด้านนี้นะครับด้านนี้เป็นมุมฉาก อันนี้จะเหลือ L ส่วนสองนะครับนี่มุมเซตาถ้าดูแล้วเนี่ยนี่คือต้องใช้เป็นไซน์คอสหรือแทน อันนี้ด้านตรงข้ามมุมอันนี้ด้านตรงข้ามมุมฉากอันนี้คือด้านชิดมุมนะครับใช้เป็น cos ถูกไหมก็คือใช้เป็นชิดฉากนะครับ cos เซตาเท่ากับชิดส่วนฉากก็คือ L ส่วนสองเนี่ยแล้วก็ส่วนด้วย L นะครับ L กับ L ตัดได้ได้ cos cos เซตาเท่ากันหนึ่งส่วนสอง cos เซตาเท่ากับหนึ่งส่วนสองนี่แสดงว่าเซตาคือหกสิบองศานะครับเพราะฉะนั้นมุมนี้คือหกสิบองศานี่ก็หกสิบองศาด้วยนะครับ ทำแบบเดียวกันกับฝั่งนู้นนะครับเวลาเรารู้ด้านของสามเหลี่ยมสองด้านเนี่ยเราก็จะหามุมได้นะครับ แบ่ง มันจะถูกแบ่งออกเป็นครึ่งๆเลยนะครับสองรูปเหมือนกันเพราะว่าอันนี้เขาผูกไว้ที่ตรงกลางของเชือกซึ่งเชือกเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือ สอง L ส่วนรูทสามถ้าเราแบ่งครึ่งก็คือ L ส่วนรูทสามนั่นเองถ้าดูจากสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับตัดมาครึ่งเดียวนะครับ ดูครึ่งนี้ นะครับฝั่งนี้คือ L ส่วน รูทสามนะครับฝั่งนี้ยาว L ตัดครึ่งมานี่คือ L ส่วนสองนะครับนี่คือมุมเซตาเราจะได้ว่าเราทำเหมือนเดิมนี่เป็น cos เซตานี่คือมุมฉากนี่ก็ด้านเขาเรียกว่าด้านชิดฉากนะครับชิดส่วนฉากก็คือเป็น cos เซตาก็เท่ากับ L ส่วนรูทสองนะครับ แล้วก็ส่วนด้วยด้านนี้คือ L ส่วนรูทสาม ตัดตัดพลิกขึ้นไปนะครับได้ cos เซตาเท่ากับรูทสามส่วนสองเพราะฉะนั้นเซตาได้สามสิบองศาสามสิบทั้งคู่นะครับ cos อะไรเอ่ยได้รูทสามส่วนสองนี่คือ cos สามสิบนะครับ พอเราได้มุมแล้วจะหา ที หนึ่งกับ ที สองก็ไม่ยากนะครับอ่ะ งั้นหมดหน้าที่แล้วอันนี้ไปซะ นะครับเดี๋ยวจะหา ที หนึ่งนะครับ ก็นะครับอ่ะกลับไปเหมือนเดิมได้มุมแล้วกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะครับหรือได้ว่าเราจะหาเนี่ยเราก็เขียน แนวแรงของเราลงไปที่ตรงนี้ นะครับน้องก็วาดรูปใหม่แล้วกันนะครับ ปึ๊บนี่ ที หนึ่งนะครับ อันนี้คือ ที หนึ่งนะครับนี่มุมหกสิบนี่ก็หกสิบด้วยเวลาเขียนแนวแรงทำให้เราได้แบบมุมโดยง่ายนะครับ แต่ลงมาทางนี้เป็น ที หนึ่ง cos หกสิบ แต่ขึ้นไปข้างบนอันนี้เป็น ที หนึ่ง sin หกสิบ นะครับแต่ ที หนึ่ง อันนี้ลงมาอันนี้ก็เป็น ที หนึ่ง cos หกสิบ แต่ขึ้นไปอีกกลายเป็น ที หนึ่ง sin หกสิบ มีสองอันพี่เขียนเป็น สอง ที หนึ่ง sin หกสิบ เลยนะครับก็ตั้งสมการเลยก็คือเป็น สอง ที หนึ่ง sin หกสิบ เท่ากับ สอง ดับเบิลยู นะครับสองตัดสองได้นะครับ ที หนึ่ง sin หกสิบ คือรูทสามส่วนสองนะครับเท่ากับ W เพราะฉะนั้นได้ ที หนึ่ง เท่ากับ สอง W ส่วนรูทสามนิวตันอ่ะได้แล้วหนึ่งคำตอบนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ พอได้ค่ามุมแล้วก็เอามาหาแรงตึงในเส้นเชือกได้นะครับ ก็ใช้แนวแรงเป็นแนวนี้นะครับอันนี้คือ ที สอง อันนี้คือ ที สอง นะครับมุมนี้ก็จะเป็นมุมสามสิบด้วย อันนี้ก็เป็นสามสิบด้วยทำเหมือนเดิมนะครับแต่ขึ้นไปอันนี้เป็น สอง ที สอง sin สามสิบนะครับอันนี้เป็น t ที สอง cos สามสิบ ที สอง cos สามสิบที่ไม่เขียนนะเพราะมันตัดกันหมดนะครับ เป็น สอง ที สอง sin สามสิบ เท่ากับ W sin สามสิบ ก็คือหนึ่งส่วนสองตัดสองได้เพราะนั้นจะได้ว่า ที สอง ก็เท่ากับ W อ่ะต่อครับ เดี๋ยวเป็นนิวตัน